ที่นี่มีสถิติหรือยังคะประมาณกี่โลอะคะ200หรอ โอ้200กว่าโลเลย
มาแล้วนะครับนี่
ว้าว
ทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลยนะครับ
โอ้โห กรอบมากค่ะ
กรอบมากเลยนะครับผม
โอ้ยลูกค้าค่ะ ลูกค้าเยอะตลอดเลยนะคะ ขายดีมากๆค่ะ
พี่ที่นี่เริ่มเปิดร้าน วันแล้วเนาะ ที่วันหนึ่งประมาณกี่ห่อเคยนับไหม
เคยครับไม่เคยนับ
อ๋อแล้วนับเป็น
ถ้า
เกือบกี่รสชาติครับพี่
วันนี้จะได้เห็ดหอมกับสาหร่ายค่ะ
ปกติทางร้านจะมี
อืม อร่อยมากเลย4ห่อ160บาท เนี่ยเหรอ เฮ้ย160เองเหรอ
160 บาท
เฮ้ย ต้องมาแล้วนะ งานวัดไร่ขิงนะคะ4-4
แต่ว่าต้องที่งานเท่านั้นนะครับ
ต้องที่งานวัดไร่ขิงเท่านั้น โอ้ย คุ้มอ่ะ เอาเลยไหม มาค่ะคุณผู้ชม สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานวัดไร่ขิงค่ะคุณผู้ชมเริ่มแล้วนะคะ แต่ว่างานเนี่ยยังไม่มีเนาะ วันนี้ตักมาก่อนงานเลยนะคะ ก็เอาจริงๆเนี่ยงานเขาจะจัดวันที่4ถึง14เนาะเธอเนาะ นะคะ วันนี้เจาะจงเลยนะคะ มาร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ตอนนี้เขามีรสชาติใหม่ๆค่ะ มีข้าวเกรียบเห็ดหอมอะโวคาโดนะคะ แครอทสาหร่ายมันม่วงนะคะคุณผู้ชม เฮ้ยน่าลองน่าลองนะคะ นี่เขาขายดีมากเลยนะ อันนี้คือยังแบบยังไม่ค่ำเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ เขาจะเป็นชุดแบบนี้เลยนะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เท่าไหร่นะเอง
100 บาท
100 บาท3ห่อ100 บาทนี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะก็กรอบเลย อันนี้จะเป็นแบบเห็ดหอมนะคะรส original นะคะ น่ากินมากค่ะ ใครนะคะที่อยากมาเดินงานนะ ตอนนี้คือยังไม่ถึงวันงานนะคะ วันงานที่จริงมีวันที่4เนาะ ก็มาเดินกันได้นะคะ ที่จริงเขาจัดก่อนงานแล้วนะคะ ของกินเยอะเลย แต่วันนี้ตักมาร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ไปเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ไปค่ะ
ดูบรรยากาศรอบร้านก่อนนะครับขายดีมากนะครับผม ลูกค้าเยอะนะครับ
ค่ะ
วันนี้พี่จูนไม่อยู่
ใช่ค่ะ
นะคะค่ะ ก็ที่นี่จะเปิดร้านประมาณกี่โมงนะคะ
เริ่มเปิด9 โมงค่ะ
9 โมงเช้าถึง
ใช่ 5 ทุ่มเที่ยงคืนค่ะแล้วแต่ลูกค้า
5ทุ่มเที่ยงคืนไปเลยนะคะแล้วตอนนี้มีรสชาติใหม่ๆนี่มีอะไรบ้างคะแนะนำหน่อยค่ะ
ใหม่ๆเพิ่งมาใหม่เลยก็จะเป็นโนริสาหร่ายกับอะโวคาโดค่ะใช่
ค่ะ อะโวคาโดอ๋อ แต่
ปกติเราจะมี
จ้ะ
3รสชาติแรกตอนแรกนะคะ
จ้ะ
มีเห็ดหอมแครอทมันม่วง แล้วก็มีเพิ่มอะโวคาโดกับสาหร่ายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ราคาเท่ากันเลย 40บาท 3ห่อ 100 บาท่
เท่ากันหมดเลย ใช
นะคะแล้วก็ตอนนี้ยังมีช่องทางการสั่งแล้วก็มีแฟรนไชส์
มีค่ะ
ค่ะ
ติดตามได้3ช่องทางค่ะมีเพจ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ TikTok
TikTok นะคะแล้วก็
แล้วก็เบอร์โทรคุณจูนได้เลยค่ะ
โอเคค่ะแบบนี้จะเป็นเซ็ต
เป็นใช่เป็นเซต
ส่ง อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้เป็นเซตส่งออนไลน์จะมี4ห่อ200 บาทส่งฟรี มีเก็บปลายทางนะคะ จิ้มในตะกร้า TikTok ได้เลยค่ะ ตามช่องทางนี้หรือลูกค้าสั่งทางเพจได้เหมือนกันค่ะ
จิ้มในตะกร้าได้เลย ค่ะ
ตอนนี้ถ้าลูกค้าจะสั่งกดในตะกร้า TikTok แล้วลูกค้าช่วยเลือกรสชาติด้วยนะคะ จะมี5 รสชาติ
อ๋อช่วยเลือกรสชาติได้เลย
แต่ต้องหมายเหตุด้วยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่หมายเหตุให้เราจะส่งเป็นเห็ดหอมล้วน4ห่อนะคะ ลูกค้า
อ๋อโอเคนะคะแต่สามารถเลือกรสชาติได้นะคุณผู้ชม
จ้า 200บาทส่งฟรี
ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอันนี้เป็นคุ้มมากเลยคุณผู้ชม200 บาท
นี่ค่ะตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ
นี่ ค่ะ ได้เลยค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ ในตะกร้า TikTok ก็มีแบบดิบไปทอดเองก็ได้
ถ้าสั่งแบบดิบจะเป็นทางเพจหลักๆค่ะ
อ๋อถ้าสั่งแบบยังไม่ได้ทอดจะต้องสั่งในเพจค่ะอืม
ใช่ ใช่ถ้าลูกค้าไม่ใช่แฟรนไชส์ลูกค้าจะสั่งได้แค่รสเห็ดหอมนะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นรสชาติอื่นเราขอสงวนลิขสิทธิ์ให้ลูกค้าแฟรนไชส์ของเราค่ะ
โอเค
ใช่
ว้าวใส่ลงไปแล้วค่ะ โอ้ฟูมากค่ะ แบบนี้เลย กรอบๆค่ะละลายไปในปากเลยนะคะ งานเริ่มวันที่4ถึง14นะคะแต่ว่ามาตอนนี้เขาแบบจัดงานแล้วนะคะมาเดินกันได้เลยก่อนงานนะคะ ว้าวหอมมากเลย ที่จริงเขาจะมีรสอะโวคาโดแครอทใช่ไหมตัวเอง
ได้
ต้องมากี่โมงอะคะ
ร้านเปิด 10 โมงเช้าครับ
10 โมงเช้าอันนั้นคือจะมีครบเหรอคะพวกแครอทมันม่วงอ๋อต้องมาช่วงเช้าๆหน่อยค่ะคุณผู้ชม10 โมงเช้าถึงประมาณกี่โมงอะคะ
โมงเช้าถึง ตามเวลา
เที่ยงคืนอยู่ไหมอะอยู่ถึงไหมอะ
5 ทุ่มเที่ยงคืน
อ๋อ5 ทุ่มเที่ยงคืนนะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะ10 โมงเช้าก็มาเดินกันได้แล้วค่ะ เฮ้ขอบคุณ
มาแล้วนะครับ
ว้าว
ทอดกันใหม่ๆหลังร้านเลยนะครับ
โอ้โห กรอบมากค่ะ
กรอบมากเลยนะครับผม
โอ้ยลูกค้าค่ะ ลูกค้าเยอะตลอดเลยนะคะขายดีมากๆค่ะ
พี่ที่นี่เริ่มเปิดร้านกี่โมงครับ
เริ่มเปิดร้านตั้งแต่9 โมงนะจ๊ะ
ถึงประมาณ
ให้แบบเพลินๆละลายไปในปากเลยนะคะ ว้าว43ห่อ100บาทนะคะ
ห่อเดียว40 บาทครับ3ห่อ100นะครับผม
โอ้น่ากินมากค่ะ แบบหลังร้านแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ ที่นี่มีสถิติหรือยังคะประมาณกี่โลอะคะ
ที่นี่
ค่ะ เท่าไหร่นะตัวเอง ไม่รู้
200ตอนนี้
200หรอโอ้200กว่าโลเลย
ห่อเดียว40ใช่ไหมครับ
ดูกรอบมากๆค่ะ นี่ ไปแล้วค่ะ ทอดเรื่อยๆเลยนะคะ200โลนะคะ
น้ำมันมะพร้าวทอด ที่วันหนึ่งประมาณกี่ห่อเคยนับไหม อ๋อถ้านับเป็น
นี่ค่ะ
แต่ส่วนมากที่ทานก็3ห่อ100เนาะ
วันนี้จะได้เห็ดหอมกับสาหร่าย
ปกติทางร้านจะมี5รสชาตินะครับแต่ตอนนี้วันนี้ มีแค่2มีเห็ดหอมกับสาหร่าย
เนี่ยถุงพูนๆเลยค่ะ
เมื่อกี้นี่เทไปแป๊บเดียวนะครับหมดแล้วนะค้รับ
โอ
ขายดีนะครับผม กรอบมากนะครับ
เนี่ยกรอบมากค่ะ
ทานดูหนังแบบเพลินๆเลยนะครับ
กรอบมากๆค่ะ โอ้ อันนี้เป็นสาหร่ายนะคะ หอมมากเลยค่ะ ว้าว
เอาเห็ดหอมสองสาหร่าย
อันนี้เป็นรสสาหร่ายนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีแบบส่งออนไลน์ ค่ะ สามารถกดตะกร้าได้ที่ TikTok ก็มีเลยใช่ไหมคะ มาค่ะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ของ hey day fram นะคะ อันนี้เป็นสาหร่ายนะนี่ รสชาติใหม่นะคะ แล้วก็ original ค่ะ เป็นเห็ดหอมนะคะ นี่กรอบๆแบบนี้เลยค่ะห่อละ40 บาทนะคะ ถ้าใครซื้อไป3ห่อดีกว่าเนาะ3ห่อ100 บาทเนาะเธอเนาะเออคุ้มกว่านะ แต่ว่าวันนี้เรามาไม่ทันแครอทแล้วก็อะโวคาโดแล้วก็มันม่วงใช่ไหมเอ้ยน่ากินอ่ะใครที่แบบอยากสั่งไปทานที่บ้านอ่ะได้เลยเนาะกดที่เข้าไป ติดตามด้วยนะที่ TikTok นะเขาจะมีตะกร้านะคะ ของเพจไว้เดี๋ยวตักทิ้งไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะคะใครหาไม่เจอมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันดับแรกนะคะเห็ดหอมนะนี่ ชิมอุ้ยกรอบๆแล้วร้อนๆเลยอ่ะ นี่เลยค่ะ นี้ ไม่อมน้ำมันเลย กรอบมาก อยากให้ได้ยินเสียง กรอบแล้วก็เห็ดหอมเห็ดหอมมากเลยนะตัวเนี้ย ตัวนี้กินบ่อยแล้ว ยังไม่เคยลองตัวนี้เลย เดี๋ยวมาลองตัวนี้บ้างค่ะ อันนี้เป็นโนริสาหร่ายนะคะนะยังไม่เคยลอง ตัวนี้หอมมากหอมโนริมากเลยหอมสาหร่าย อร่อยกินได้แบบเพลินๆนะคะ เพลินๆแบบดูหนังดูซีรีส์ไป3ห่อจุกๆ อร่อยมากเลย โดยส่วนตัวชอบทุกรสเลยอร่อยอร่อยมาก
ลูกค้าพี่เขาเยอะนะครับ
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อันนี้เป็นแบบใครที่สั่งนะคะ ไปแบบส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ร้านhey day fram เขามีแบบนี้เลย ข้างในนี้มี4ห่อนะเธอเนาะแต่ว่าสามารถเลือกรสชาติได้นะคะ ใน TikTok เนี่ยสามารถกดเลือกรสชาติได้เลยนะคะ ว่าจะรสชาติอะไร แต่ถ้าไม่กดเลือกรสชาติ ทางร้านก็คือจะ ส่งให้แบบเป็นเห็ดหอมนะคะ4ห่ออันนี้200 บาท น่ารักกรุบกริบกรุบกริบเนี่ยน่ารักดี <laughs> นี่นะคะ ส่งทั่วประเทศด้วยนะเนี่ย เอาไปแบบ
อันนี้ก็ส่งฟรีแต่ว่าขาย
กินเพลินๆอุ้ย 200 บาทส่งฟรี
ใช่แต่ว่าถ้าขายหน้าร้าน4ห่อ160 บาท
4ห่อ160 บาท
ใช่
เนี่ยเหรอ
ใช่
เฮ้ย160เองเหรอ
160 บาท
เฮ้ยต้องมาแล้วนะ งานวัดไร่ขิงนะคะ4-4
แต่ว่า ต้องที่งานเท่านั้นนะครับ
ต้องที่งานวัดไร่ขิงเท่านั้น โอ้ยคุ้มมากเอาเลยไหม <laughs> เนี่ยหิ้วได้เลยแบบสวยๆเก๋ๆอ่ะเออเนี่ยหิ้วได้เลยน่ารักน่ารักเก๋ๆ ไป ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ใครที่อยากมาอุดหนุนร้านเฮเนฟาร์มนะคะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ก็มากันได้นะคะเขามี2รสชาติใหม่อะโวคาโดแล้วก็โนริสาหร่ายค่ะห่อละ40 บาทนะคะ3ห่อไปเลยค่ะ100 บาท เพื่อความคุ้มและจุใจนะคะกรอบอร่อยมากเลยนะคะ ไปอบน้ำมันค่ะ ก็มากันได้ที่วัดไร่ขิงนะคะ4-14ค่ะ มาตั้งแต่ 10 โมงเช้า9 โมงเช้าก็ได้เลยนะเขาเริ่มทอดแล้วนะคะ ถึงประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนกันเลยค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนใครอยากสั่งนะคะเดี๋ยวตั๊กทิ้งเบอร์ทิ้งพิกัดทิ้งทุกอย่างเลยไว้ที่ใต้คลิปนะคะ อร่อยมากเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ตั๊กหน่อยนะ